สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้านี้นะครับเช้าวันนี้วันที่ 15 วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม 2563 นะครับวันอาทิตย์ที่ 15 แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็ เริ่มทำได้ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ผ่านไป 2 สัปดาห์ตามที่เห็นครับบ้านขนาด8 คูณ 11.5 เมตรโดยประมาณนะครับอธิบายครั้งหนึ่งครับล็อก 2 ล็อกตรงนี้ 8 เมตรนะครับบ้านหลังนี้เป็นการเหมารวมนะครับอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวหลายๆคนจะงงกันอยู่เหมารวมก็หมายถึงทั้งค่าอุปกรณ์ทั้งค่าช่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าของบ้านพร้อมอยู่อย่างราคาอยู่ที่ 650,000 บาทนะครับ 650,000 บาทนะครับอุปกรณ์ค่าช่างทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับประมาณนี้นะครับขนาด 3 ห้องนอนครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว นะครับแล้วก็ระเบียงด้านหน้าที่เห็นอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนได้เดินไปดูด้านหน้าก่อนนะครับ ห้องนอนนี่จะเป็น3 คูณ 3นะครับทั้ง 3 ห้อง 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะครับตามที่เห็นนะครับพื้นที่ที่ควรที่จะสร้างบ้านหลังนี้ได้รวมถึงการใช้สอยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก130 ตารางเมตรกำลังพอดีนะครับอันนี้คือบริเวณด้านข้างครับด้านข้างที่อยู่ด้านขวา ที่เดินดูเมื่อกี้นะครับ สีขาวที่เห็นด้านบนนะครับก็จะเป็น เชิงชายตรงนั้นนะครับนี่ครับ ปิดกั้นนะครับก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านแบบเดิมๆเขาจะเป็นในเรื่องของกระเบื้องแผ่นเรียบปิดนะครับแต่พอเป็นแบบสมัยใหม่เข้ามาปุ๊บมันจะเป็นเหมือนกับสีจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราแพลนมาดูบ้านข้างๆนี่ครับ จะเป็นเหมือนกับสีด้านบนตรงนั้นเลยนะครับนี่ จะเป็นแบบนั้นตามที่เห็นครับถ้าเป็นสำเร็จถ้าเป็นสีเป็นแบบนี้แต่ช่างหลังที่ทำใหม่ก็มองว่านี่ครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เลย ถ้าเป็นสีมันจะมีน็อตมีอะไรมันดูเหมือนยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เขาบอกว่ามัน อาจจะดูแบบไม่ค่อยโอเคในความรู้สึกของช่างก็อยากจะให้งานมันออกมาดูดีก็เลย เป็นที่เป็นสีขาวก่อนนะครับ พอเป็นสีขาวถัดจากนั้นนะครับก็จะมีการเก็บรอยต่อในเรื่องของการโป้เขาเรียกว่าการโป้ก็คือเอาปูนเอาเลเส้นนมองเนี่ยครับไปปิดไว้ในรูน็อตในรอยเชื่อมระหว่างแผ่นถัดจากนั้นก็ทาสี มันจะดูดีกว่าการที่เราจะเอาสีที่มันเป็นแบบ ของเขาเลยนะครับมาทำแบบนี้นะครับ ช่างให้เหตุผลอย่างนั้นนะครับรอดูผลสำเร็จว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่า รูปแบบที่ออกมามันจะสวยขนาดไหนนะครับ 650,000 บาทครับบ้านหลังนี้เป็นการเหมารวมเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ2 อาทิตย์ครับได้ขนาดนี้นะครับช่างเหมารวมคิดบอกว่า บ้านหลังนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 เดือนประมาณ 3 เดือนตีไว้ที่ระยะยาวๆครับ3 เดือนในกรณีที่ มีช่วงฟ้าฝนอะไรทำนองนี้แหละนะครับเผื่อๆไว้แต่เท่าที่ดูในลักษณะเช่นนี้เนี่ยผมว่า ประมาณสักเดือนกว่าๆ45 วันน่าจะเสร็จแล้วล่ะตามที่เห็น ขนาด15 วันยังได้ขนาดนี้เห็นไหมครับนี่เลย นะครับทีมช่างมีอยู่ประมาณ 6-7 คนนะครับแบ่งหน้าที่กันทำ นะครับในเรื่องของการปูนเทปูนฉาบก่อเชื่อมนะครับต่างหากหลายคนก็แบ่งหน้าที่กัน ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ครับก็จะมีประตูด้านหลังเหมือนกับ หลายที่ที่เขาทำกันครับบ้านส่วนไหนก็ต้องมีประตูด้านหลังเพื่อที่ เราจะต่อเติมออกมาครับถ้าในกรณีที่เราจะต่อเติมเหมือนหลังนั้นครับนะต่อเติมออกมา เป็นพื้นที่เป็นโซนในการที่จะแบบประกอบอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นเราจะ พวกก่อไฟที่มันเป็นในเรื่องของถ่านนะครับเตาถ่านอะไรทำนองนี้เราก็สามารถที่จะมีพื้นที่ต่อออกมาด้านหลังได้ ประมาณนั้นนะครับ ด้านข้างด้านนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง กำหนดในการส่งงานก็น่าจะประมาณสักเดือนพฤษภาประมาณนั้นนะครับแต่เท่าที่เห็นผมว่า สงกรานต์ถ้าเจ้าของกลับบ้านมาเนี่ย ก็น่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างที่น่าจะประมาณสัก 80% แล้วแหละนี่ครับ นะครับหลังช่วงสงกรานต์ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บงานแล้วนะครับ หลังเป็นแบบนี้นะครับข้างบนก็จะมีการ ตีกระเบื้องแผ่นเรียบด้วยนะครับตีฝ้านะครับแต่ก็แล้วแต่ว่าเขาจะต้องการแบบไหนเห็นถามช่างบอกว่า <coughs> ช่างถามเจ้าของบ้านว่าต้องการในกรณีที่แบบต้องการ แผ่นฉนวนกันความร้อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่เคยไปดูมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ฉนวนกันความร้อนไปโดยเฉพาะบ้านโมเดิร์นหรือบ้านยุคใหม่เนี่ยค่อนข้างจะร้อนครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเราได้ใส่ฉนวนกันความร้อนเข้าไปมันจะ ทำให้บ้านเย็นขึ้นนะครับมี3ล็อกครับล็อกละ3เมตรนะครับมี9เมตร นะครับจากด้านนี้ไปด้านนู้นนะครับ8เมตรก็จะเป็น8คูณ9นะครับแต่ว่ามันก็จะมีการยื่นออกมาเห็นไหมครับนี่ครับยื่นออกมาประมาณเมตรกว่าๆนะครับก็ประมาณนั้น ครับก็เลยเป็นการอยู่ที่ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ10ประมาณ10คูณ12ประมาณนั้นแหละนะครับ เนื้อที่ก็อย่างที่บอกว่าควรที่จะเป็นประมาณสัก130ตารางเมตรกำลังพอดีเพื่อที่อย่างน้อยเราต่อออกมาเป็นที่จอดรถหรือไม่ก็พื้นที่ในการที่เราจะเทออกมาด้านข้าง เพื่อที่จะทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่นะครับบ้านหลังนี้จริงๆแล้ว มันจะไม่ได้ต่ำนะครับแต่ว่าเขาถมดินสูงเกินไปดินที่สั่งขึ้นมาเพิ่มนี่คือ เขาส่งอยู่ที่ประมาณ10 12 รถประมาณนั้นนะครับก็เลยต้องสั่งมาเยอะๆถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นเขาไม่ให้มานะครับการที่ใส่ดินเพื่อที่จะเอาไปเทใส่ข้างใน ถัดจากที่บ้านเสร็จก็จะมีการเกลี่ยดินออกบ้านก็จะสูงขึ้นประมาณนั้นแหละนะครับ และ <coughs> ที่สำคัญที่สุดสาเหตุที่ไม่สูงก็อย่างที่อธิบายไปอันนี้เป็นบ้านพี่สาวของเจ้าของบ้านครับซึ่งมันต่ำถ้าเกิดว่าจะยกให้สูงขึ้นมันจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำที่จะไหลเข้ามาเป็นแบบนี้ครับ นะครับหลายท่านก็สงสัยถามว่าเอ๊ะทำไมถึง ต่ำจังมันควรที่จะสูงกว่านี้เหตุและผลมันก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงมันจะชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวเรารอดูแต่ว่าตอนนี้ก็พาทุกคนได้มาดูรอบๆก่อนเป็นแบบนี้ครับ ดูกันหน่อยนะครับ หลายๆหลังที่เราไปดูที่ผ่านมาครับมันจะไม่มีทับหลังตัวนี้เราจะเรียกว่าทับหลังครับทับหลังก็คือเป็นเหมือนกับเทคานขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะให้บ้านมันแข็งแรงขึ้นอันนี้เป็นโครงสร้างของหน้าต่าง นะครับ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลายๆคนก็ถามว่าแล้วอิฐมวลเบากับอิฐแดงต่างกันไหมต่างครับ ต่างกันอยู่แต่ก็ราคาก็ต่างกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะได้ประเภทนั้นราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะตกลงกับผู้รับเหมาอย่างไร นี่ครับพามาดูรอบๆเป็นด้านประมาณนี้ครับนี่ครับ2 อาทิตย์เท่านั้นครับบ้านหลังนี้ ค่อนข้างที่จะเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับเป็นประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดในเรื่องของข้างในบ้านเราก็ได้รีวิวเรื่อยๆแล้วนะครับก็คงจะ รู้ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ